สวัสดีค่ะฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะแอนแน่ๆค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดู Next Gen รุ่นสปอร์ตค่ะ ราคาตัวรถที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท คันนี้หล่อมากๆ มาดูกันเลยจ้า มาเริ่มเลยกระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้า วี หก Ford นะคะ สีดำตัดกันกับสีแดงนะคะ และกันชนด้านล่างทำเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ ปกติจะเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยคันนี้ แล้วก็คันนี้นะคะ ยกถึง สอง นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไซส์ซุ้มล้อนะคะ อยู่ที่ สาม นิ้วค่ะ เป็นสีดำด้านแบบมีหมุดนั่นเอง ส่วนซีรีส์ยางนะคะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ Offset นะคะ ลบศูนย์เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สติกเกอร์ลูกค้าเป็นคนเลือกเองมาในข้างเดิมนะคะ แล้วครอบเบ้ารองมือกันรอยนะคะ กันสาดใส่เรียบร้อยค่ะ ซุ้มล้อด้านท้ายและสติกเกอร์ด้านท้ายเป็นคำว่า Raptor ค่ะ ครอบนะคะ ไฟท้ายเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อความหล่อนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ กันชนท้ายเดิมค่ะ ในรุ่นของสปอร์ตค่ะ ลูกค้านะคะท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้รุ่นสปอร์ตนะคะ มาแต่งยกสองแบบนี้เปลี่ยนปีกนกด้วยนะคะหล่อมากๆเลยสีดำนะคะ สนใจนะคะโทรติดต่อแอนได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วย แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ